สำนักพิมพ์ Guardian นะครับ ได้เหมือนกับโพสต์วิดีโอนะครับ การนำเสนอคนผิวสีในอนิเมะอ๋อ fuck you so boring of this shit The Guardian ของตัวของทางสหราชอาณาจักรนะครับ ก็ได้มีการโพสต์วิดีโอ แปด นาทีนะครับ โดยมีการขึ้น title ว่าตัวของอนิเมะนะครับผมเข้าใจสภาพของคนผิวสีผิด นี่คือสิ่งที่แฟนๆกำลังแก้ไขนะครับผมโอ้ยครึ่งแรกของวิดีโอนั้นเป็นในเชิงลบนะครับ ซึ่งเริ่มต้นโดยการที่เหมือนกับพูดถึงแบบการที่แบบว่าการเหยียดสีผิวในอนิเมะนะครับ ซึ่งรวมถึงตัวของมิสเตอร์โปโป มิสเตอร์โปโป้เท่ากับเหยียดสีผิวทุกคนครับ ต้องยอมรับจริงๆ คือต้องยอมใจจริงๆนะครับ community ต่างประเทศบางทีไร้สาระนะครับผม โดยเฉพาะยิ่งไอ้เรื่องราวเกี่ยวกับแนวแบบ political context ไอ้พวกเกี่ยวกับแนวการโยงการเมืองอะไรนู่นนี่นั่น มันไร้สาระจริงๆนะครับผม ไหนๆก็ไหนๆ The Guardian ทำให้ผมน่าอายกว่านี้หน่อย เรามาดูความอับอายหรือว่าความต่ำต้อยของแบบ The Guardian ไปด้วยกันนะครับสำนักพิมพ์ชื่อเสียงโด่งดังระดับแนวหน้าของโลกนะครับ
Probably about five or six t-shirts.
ก็คือพูดง่ายๆว่าเขามีเพื่อนเป็นลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งที่แบบชอบดราก้อนบอลมากเลยนะครับผมนะสำหรับผมดราก้อนบอลคือเหมือนกับเป็นประตูทางผ่านของแบบอนิเมะแล้วก็มังงะของผมนะฮะ ก็คือประมาณว่าเหมือนกับเขาได้เจอตัวละครโปโป้ซึ่งแบบว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าเหมือนกับตอนที่เขาเป็นแฟนคลับของดราก้อนบอลเนี่ยก็คือเพื่อนเขาเนี่ยคือเป็นแฟนคลับดราก้อนบอลถูกไหมครับ แล้วไปเจอมิสเตอร์โปโป้แล้วทีนี้ก็คือเหมือนกับอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงว่าทำไมตัวนี้มันถึงตัวดำหรืออะไรจริงนะครับผมนะถูกไหมฮะโอเคแล้วไงต่อครับผม
Hiding your head the next.
Anime get blackness wrong but here is how fan fixing it. Fix what? What you have to fix? จะซ่อมอะไรครับผมถามจริงทำไมต้องซ่อม ซ่อมเรื่องอะไร มันไม่เคยมีปัญหาเลยครับผม มันมีแต่พวกคุณที่มีปัญหาเว้ย คือในอนิเมะโอ้ยคือในอนิเมะบางทีอะไอเรื่องราวของการแบบไอเรื่องราวของตัวละครผิวสีอะไรนู่นนี่นั่นอะมันไม่ได้เป็นเรื่องราวของการเหยียดหรืออะไรนะครับผมนะ บางครั้งมันเป็นเรื่องราวของแบบการสะท้อนเชื้อชาติหรือว่าเป็นเหมือนกับเป็น stereotype ตัวละครอะเหมือนกับตัวละครซึนเดเระหรือว่าเหมือนกับตัวละครหน้าอกใหญ่ครับผมมันพอๆกันอะมันไม่เคยมีเรื่องอะไรที่มันทำผิดเว้ย Enough with racism. Fuck off.
One of my favorite.
Minstrel look.
คือคืออ๋อคือเหมือนกับตัวของแบบเขาเรียกตัวของแบบแฟนคลับนี้พยายามจะพูดถึงเรื่องราวที่เหมือนกับประมาณว่า คือพอมีตัวละครผิวดำในตัวของซีรีส์อนิเมะที่แบบว่าอ่ะก็ยกตัวอย่างของตัวของไอ้ไอ้คุณลุงคนนี้ในตัวของดูรารามาถูกปะแล้วก็พูดถึงตัวของซิสเตอร์โครเน่ในตัวของเอ่อจะเรียกว่าไงดีในตัวของ Promised Neverland เนี่ยมันไม่เคยมีปัญหาเลยเว้ยเพราะสองตัวละครนี้คือแบบมันไม่ได้เป็น racism เขาไม่ได้ดูเขาไม่ได้เหมือนกับแบบดูเหยียดหรือว่าอะไรผิวดำเขาไม่ได้เข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องราวของคนผิวสีเว้ยมันเป็นลักษณะของตัวละคร มันเป็น character trait. It's not a fucking racism or anything. มันเป็นเรื่องราวของแบบลักษณะตัวละครมันเป็นการบรรยายถึงความแตกต่าง เหมือนกับพยายามจะใช้เหมือนกับรูปลักษณ์หน้าตาในลักษณะแบบนี้ในการสะท้อนความ cliché ในซีรีส์ที่แบบว่าถูกสะท้อนผ่านแบบ media หรือว่าเป็นเหมือนกับสื่อของทางอเมริกันที่แบบว่าต้องเหมือนกับเป็นตัวละครผู้ชั่วร้าย ผ่านจากมุมมองของสื่ออเมริกันหนังอเมริกันอเมริกันแอนิเมชันว่ากันไป แต่มันไม่ได้เป็นที่สุดเอางี้ดีกว่า คือสุดท้ายอะท้ายที่สุดมันเป็น character trait มันไม่ได้เป็นการดูถูกดูแคลน มันไม่ได้เป็นการเหมือนกับแบบเขาเรียกนะเหมือนกับเป็นการไปวางตัวร้ายตัวดีหรืออะไรนู่นนี่นั่น มันเป็นการเล่าเรื่องครับผมมันเป็น storytelling ถูกไหมล่ะ
I was getting into the show and I was like, you know, I just said, okay, we're gonna ignore that episode. But unfortunately, that
จะมองข้ามทั้งตอนเลยเหรอครับผมถามจริง It's just a fucking joke คือเดี๋ยวนี้แบบคุณคุณรับโจคือคือแบบเดี๋ยวนี้เล่นเป็นมุกก็ไม่ได้นะครับผมนะคือคือไอ้ community ต่างประเทศบางทีแม่งก็เป็นยาวอ่อนนะจริงๆคือแบบ คือเดี๋ยวนี้รับเป็นโจ๊กก็ได้นะครับผมนะ คือเวลาเล่นเป็นโจ๊กอะไรสักอย่างนี่คือคิดมากไปหมดอะเจอตัวละครผิวสีแบบโอ้มันไม่มันไม่ขำมันไม่ตลกรับไม่ได้เป็นการดูถูกผิวผีอะไรเนี่ย คือแบบมันมันเป็นโจ๊ก learn to take a joke บ้าง คือมันเป็นเพียงแค่ตลกครับผม มันเป็นเพียงแค่การล้อเลียนแบบขำๆอะไรนู่นนี่นั่น มันไม่ได้เป็นการดูถูกดูแคลนโถ่เอ้ยเดี๋ยวนี้ก็แบบเล่นโจ๊กเล่นมุกอะไรก็ไม่ได้นะอนิเมะ คือคนต่างชาติก็แปลกอะดูอนิเมะจริงจังไปก็บอกว่าเหมือนกับแบบแม่งดูไม่รู้เรื่อง ดูปวดสมองอะไรนู่นนี่นั่น พอดูได้แบบนั้นตลกก็เหมือนกับมาแบบระคายระเคืองแบบนี้คือแบบเป็นห่าอะไรครับถามจริง เออ มันมีหลายอย่างคือมันเป็นโจ๊กก็คือประมาณว่ามันเป็นการล้อเลียนแบบตลกตลกอะไรว่าไปแม้แต่การ์ตูนดิสนีย์ต่างประเทศคุณก็ล้อเลียนอย่ามาทำเป็นอย่ามาทำเป็นแอปเอาจริง เดี๋ยวนี้การ์ตูนดิสนีย์หรือว่าการ์ตูนแบบพูดเลยแล้วกันการ์ตูนตะวันตกหลายเรื่องก็เหมือนกับเริ่มไร้วิญญาณมากขึ้นเพราะเหมือนกับคุณขายความไอ้นี่ของพวกคุณไปไง คุณอาจจะแคร์เรื่องราวของมันก็เป็นความหมายเป็น context ทางการเมืองอ่ะก็กลายเป็นว่าตอนนี้ซีรีส์ที่ออกมาของคุณก็เหมือนกับเป็นซีรีส์แบบไร้วิญญาณอ่ะทำมาก็แคร์นู่นแคร์เนี่ยสุดท้ายจะได้ทำหาอะไรอ่ะไร้ซึ่งความครีเอทีฟไร้ซึ่งเหมือนกับเป็นจิตวิญญาณของการทำแอนิเมชันไอ้สมัยที่แบบคุณล้อเลียนรุ่นล้อเลียนนั่นน่ะสนุกจะตายห่าจริงการ์ตูนสมัยก่อนอะการ์ตูนสมัยก่อนต่างประเทศสนุกมากนะเวลาเราเรียนอะไรนู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้เป็นไงเดี๋ยวนี้กลัวนู่นกลัวนี่เดี๋ยวแบบต้องมีการสะท้อนแบบตัวของแบบอะไรสิทธิสตรี ต้องมีการสะท้อนตัวของแบบเป็นปัญหาสังคมเป็นปัญหาการเมืองนู่นนี่นั่นเว้ยทำเป็น fuck off คือแบบให้เรารู้สึก
Animation in forties and fifties, and
สนุกกับซีรีส์บ้าง ครับผมไม่ใช่อะไรก็โยงเข้าการเมืองหมด
very
ผมยังไม่อยากเหมือนกับประเทศไทยไปถึงจุดนั้นนะครับไปถึงจุดที่เหมือนกับประมาณว่าเวลาดูสื่อและดูอะไรก็ตามอ่ะคิดแม่งโยงเข้าการเมืองหมดเป็นหาแบบจริงไม่ต้องโยงเข้าการเมืองไม่ต้องโยงเข้าสังคมไม่ต้องโยงเข้าอะไรทั้งสิ้นซีรีส์อนิเมะถ้าเกิดว่าเราพูดตามคอนเซปต์อ่ะมันคือ escapism อ่ะคือแบบมันเป็นสื่อเพื่อการหลบหนีจากความจริงอ่ะพอเข้าใจใช่ปะมันเป็นการได้แบบว่าเราดูเพื่อเอาคลายเครียดอ่ะเราดูเพื่อเหมือนกับเอาแบบเอาความสบายใจหรือนู่นนี่นั่นเป็นหลักถูกป่ะแต่นี่คือแบบอะไรแล้วก็อะไรก็ดึงเครียดหมดมันไม่ใช่ปะวะคือมันเป็นโจ๊กฉะนั้นพอมันเป็นโจ๊กหรือมันเป็นมุกก็เอาให้มันเป็นแค่มุกก็พอ ไม่ต้องไปไกลถึงขนาดนั้นไม่ต้องไปไกลไกลไม่ต้องไปไกลถึงขนาดเขาเรียกว่ามันต้องมีความหมายอะไรนู่นนั่นแฝงหรือเปล่ามันก็เป็นการล้อเลียนเป็นการดูถูกเหยียดหยามอะมันไม่มีใครดูถูกเหยียดหยามมันเป็นมุก ถ้ามันไม่มีมุก ถ้ามันไม่มีความสร้างสรรค์ถ้าเกิดว่ามันไม่มีการล้อเลียนอะไรนู่นนี่นั่น มันก็ไม่มีความครีเอทีฟถ้าไม่มีความครีเอทีฟท้ายที่สุดมันก็เหมือนกับดูแบบแคมเปญน่าเบื่อในทางการเมืองอะไรนู่นนั่นถูกปะล่ะมันเป็นการโฟกัสของสื่อคนละประเภทกันกรุณาเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับผม
Some argue that since anime is largely created for a domestic Japanese audience,
โอเค
creators can't be expected to respectfully represent racial diversity, because Japan is not a particularly racially diverse country.
ปีแต่วีไปสัตว์
But these excuses
อ่า don't don't fucking say that โอเค คือเหมือนกับพยายามจะอ้างแบบประมาณว่าเนื่องจากว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แบบว่าไม่ได้มีความหลากหลายทางเชื้อชาติเลยเท่าไหร่ ก็เลยไม่เข้าใจถึงความแตกต่าง oh my god แบบนี้แบบนี้ผมเรียกว่า racist ได้ไหมแบบนี้ผมเรียกว่า racist ได้ไหมครับแป๊บนึงผมขอดูยอดไลค์ dislike คลิปนี้ก่อน น่าจะมี dislike เยอะอยู่อะ
Particularly racially diverse.
นั่นไงกูว่าแล้วมันไม่แปลกที่มันจะมี dislike เยอะ คือไม่ต้องไปเครียดไว้คือคุณไปเครียดในสิ่งที่มันไม่น่าเครียดอะคุณไปคิดมากในสิ่งที่ไม่คิดมาก และทีนี้คุณมาพูดว่าอะไรนะ คือมันก็พยายามจะบอกว่าเนื่องจากญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แบบไม่ได้มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ก็เลยไม่ได้เข้าใจความแตกต่างเลยเท่าไหร่ คุณพูดอย่างนี้ถือว่าเป็นการ racist ไหมคุณได้ดูสื่อในปัจจุบันของญี่ปุ่นหรือเปล่า คุณได้ดูอนิเมะหรือเปล่า คุณได้ดูซีรีส์หลายๆเรื่องหรือเปล่า คุณได้เคยดูแบบอย่างเช่นเรื่องอะไรดีที่แบบสะท้อนถึงความหลากหลายทางเชื้อชาติแป๊บนึงนะอิจูกุรีวิเวอร์ได้ไหมพยายามสะท้อนถึงความหลากหลายของแบบการเย็ดกะหรี่ที่แตกต่างกันนำไปซึ่งเหมือนกับเป็นรสชาติหรือว่าเหมือนกับเป็นเสน่ห์ของเผ่าพันธุ์แต่ละเผ่าพันธุ์ที่ไม่เหมือนกันอิจูกุรีวิเวอร์เป็นซีรีส์ที่แบบว่าในแก่นแท้ของซีรีส์จริงๆคือเป็นเรื่องราวที่พยายามจะสอนถึงเรื่องราวของการที่แบบว่า ถึงแม้กะหรี่แต่ละคนจะมีเหมือนกับเป็นลักษณะหรือว่าเป็นความแตกต่างที่เหมือนกัน ก็คือเหมือนกับพยายามจะพูดถึงเรื่องของเชื้อชาติ แต่ก็พยายามจะมีความหมายแฝงว่าแต่ละเชื้อชาติหรือว่าแต่ละที่แต่ละส่วนแต่ละบุคคลก็มีความเสน่ห์มีความน่ารักมีความน่าหลงใหลที่ไม่เหมือนกัน อย่าเพิ่งไปเหมารวมว่ามนุษย์ต้องดีสุด หรือว่าฮาร์ปี้ต้องดีสุดหรือต้องดีสุด แบบนี้ถือว่าเป็นการยอมรับในความแตกต่างไหมคุณจะมาพูดในกรณีแบบนี้แสดงว่าคุณไม่เข้าใจ แสดงว่าคุณแบบไม่เคยดูจริง ๆ และจะบอกว่าเหมือนกับไม่เข้าเขาไม่เข้าใจคำว่า diversity คุณรู้หรือเปล่าว่า diversity คืออะไรเอาจริง diversity จำเป็นไหมที่แบบต้องเกิดขึ้นในสังคมแบบต้องมีความหลากหลายจริงๆเขาเรียกสังคมที่ diversity หรือว่าสังคมที่หลากหลายจริง ต้องมีคนที่หลากหลายในสัญชาติอยู่ในชาตินั้นใช่ไหมไม่ใช่นะผมอย่ามาทำอย่างนี้ อย่ามาทำให้เหมือนกับประมาณว่าทุกๆประเทศต้องเหมือนกับเป็นเป็นแบบอเมริกาได้แบบเป็น melting pot อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวใช้ศัพท์ยากอีก melting pot คือเหมือนกับเป็นแบบหม้อรวมเชื้อชาตินะครับผมเผื่อใครไม่ทราบ อเมริกาเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่แบบว่าในด้านของสัญชาติเนี่ยมีการเปิดรับสัญชาติต่างชาติที่เยอะที่สุดถูกไหมฮะเป็นประเทศที่แบบว่ามีสัญชาติเยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะมาอยู่มารวมอยู่ในสถานที่เดียวอ่ะมีจีนมีมองโกเลียอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดถูกไหมฮะมีเอเชีย มีอินเดีย มียุโรป มีแอฟริกา มีอเมริกาใต้อเมริกาเหนือมีอะไรนู่นนี่นั่นถูกปะเขาเรียก melting pot คืออย่าคาดหวังว่าทุกคนจะเข้าใจความ diversity หรือว่าความหลากหลายของเชื้อชาติหรือว่าความหลากหลายของผู้คน โดยการที่เหมือนก็ต้องไปคิดว่าตัวเองต้องเป็นเหมือนกับประเทศแบบ melting pot แบบนั้น มันไม่ได้นะครับผมนะ คิดอย่างนั้นไม่ได้คิดอย่างนั้น toxic คิดอย่างนั้นเหมือนกับยกตัวเองขึ้นหางอ่ะก็สุดท้ายก็เหมือนกับเป็นการ racist อ่ะงั้นเราต้องโกรธใช่ไหมที่แบบในบากิมีนักมวยไทยที่เป็นตัวละครตลกเห็นไหมคือคือบางครั้งอะคนเราอะผมนะอันนี้อันนี้ผมบอกเลยแล้วกันทุกๆคนเลยนะครับผมนะการล้อเลียน การแบบเสียดสีเลยนู่นนี่นะมันเป็นเรื่องปกติครับผม ทุกๆคนบางครั้งต้องรู้จักถึงสิ่งที่เรียกว่า learn to take a joke อะ learn to take a joke คือประมาณว่าบางครั้งต้องยอมในความตลกของมันบ้างเว้ย คือเราต้องเข้าใจครับผมทุกๆคนอะมันมีการเล่าเรียนการเสียดสีเป็นการตลกมันเป็นเรื่องปกติครับจริงๆ มันก็อาจจะมีบางครั้งที่แบบมันตลกแบบไม่เหมาะสมหรือว่ามันก็ตลกเหมือนกับแบบเป็นแนวแบบเขาเรียกล้ำเส้นหรืออะไรนู่นนี่นะเราก็พอเข้าใจอยู่นะครับ แต่ถึงจุดนั้นอะมันต้องชิลอะมันต้องรู้จักในการที่แบบว่าเออลองใจเย็นนิดนึง ไม่ใช่แบบว่าอะไรอะไรก็เข้าซีเรียสหมด หรืออะไรกันหมด ไม่งั้นชีวิตไม่มีความสุขเอาจริงๆนะฮะ ไม่งั้นน่ะ ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนอ่ะ คือแบบว่าเจอเขาแบบเสียดสีนู่นเสียดสีนั่นดูถูกนู่นดูถูกนี่ก็แบบโอ้โหจัดเครียดลงเครียดหมดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ครับผมนะ ชีวิตแบบนี้เครียดจะตายห่าเลยว่าผมจริงเลยปะ นั่นแหละครับประมาณนั้นมันคือความบันเทิงครับผมท้ายที่สุดนะครับ คือบางครั้งมันดูซีเรียสได้แต่ไม่ใช่ทุกอย่างนะครับเอางี้ดีกว่าซีเรียสได้ก็เป็นครึ่งต่อครึ่งแล้วกันคือมันไม่คือจริงๆจะพูดว่าเหมือนกับเอาตลกเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะจริงๆแล้วตลกเยอะไปก็ไม่ดีแต่เครียดเยอะไปก็ไม่ดีเหมือนกันเครียดเยอะไปท้ายที่สุดก็เหมือนกับอย่างที่บอกว่าเจออะไรก็จะเครียดหมดอะไรหมด แต่ถ้าเครียดอะไรแบบพอดีพอดีตลกแบบพอดีพอดีผมว่าแบบนั้นแหละคือการดูซีรีส์หรือว่าการดูสื่อที่สร้างสรรค์ คือพูดง่ายๆว่าเป็นการดูสื่อที่คิดตามไปพร้อมกับมันและสนุกในสิ่งที่มันควรจะสนุกจริงๆของมันนะครับผมนี่แหละคือสิ่งที่แบบผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการดูซีรีส์เลยว่าไปนะครับ